กาเจ้าจะไปเจียงใหม่ละอีไปไหน ไปลานนา Virtual Expo วันนี้นะคะหนูหรี่นะคะ ก็มีงานเอ็กโปยิ่งใหญ่แห่งปีส่งท้ายปีมานำเสนอทุกคนเลยนะคะ ใครที่แบบว่าคิดถึงการเดินชมเดินเที่ยวเดินซื้อสินค้าตามงานเอ็กโปถ้าใครนะคะมี plan อยู่แล้วว่าช่วงเดือนธันวานี้นะคะ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ชื่องานว่า Lanna Virtual Expo 2021 ซึ่งงานนะคะก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 ธันวาคมนี้นะคะ ที่ Northern Village ชั้น 1 ศูนย์การค้า Central Plaza เชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่สะดวกไปเชียงใหม่จริงๆ ก็สามารถช้อปปิ้งหรือว่าเดินดูงานได้ในออนไลน์ได้เลย ก็คือเขาทำเสมือนจริงเลย เหมือนข้างหลังเลยทุกคนเห็นไหมนี่ก็คือมีแบบจุดตำแหน่งแสดงสินค้าต่างๆ มากมาย แล้วก็คลิกคลิกคลิกกดเข้าไปดูแล้วก็เลือกสินค้าแล้วก็สั่งมาส่งถึงบ้านได้เลยนะคะ ภายในงานลานนาเอ็กโปทุกคนจะมีสินค้ามากถึง 5,000 กว่ารายการ แล้วก็มีสินค้าทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลยค่ะ สินค้าโอท็อปต่างๆ สินค้าด้านสุขภาพก็มีนะ หรือจะเป็นสินค้าหัตถกรรมต่างๆ จากชาวบ้านจากคนในท้องถิ่นนะ สินค้าเกษตรแปรรูปแล้วก็อาหารร่อยๆ แล้วก็ยังมีสินค้าบริการและการท่องเที่ยวต่างๆ ทุกคนจองที่พักที่เที่ยวต่างๆ กรุ๊ปทัวร์ต่างๆ มีครบจัดเต็มเลย แล้วก็สุดท้ายนะคะคือสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะ มีให้ทุกคนเลือกได้แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะใครที่แบบไม่สะดวกเดินทางนะคะ ก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย เดินดูงานออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แอป Lazada หรือจะเป็น Lanna Virtual Expo 2021.com หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า แล้วที่ Line Official ก็มีนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ด้วยพิมพ์เลยนะคะว่า @lanavirtualexpo สามารถไปเลือกซื้อหาสินค้านะคะ เอาเป็นของฝากของขวัญปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ได้เลยนะคะหนูหรี่ขอตัวเก็บกระเป๋าบินไปเชียงใหม่ก่อนนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่งานนะคะ ผู้ชายนัดเจอได้ กาเจ้าจะไปเจียงใหม่ละอีไปไหน ไปลานนา Virtual Expo 2021 อ่ะ คนใต้ไปเที่ยวเหนือก็ต้องแหลงใต้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าแหลงเหนือไม่เป็นนะคะ